เป็นชาวพุทธ ควรจะยินดี พอใจ อนุโมทนา ในวันนี้ เราที่เป็นชาวพุทธเป็นนับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ประสูติในวันนี้ ตรัสรู้ในวันนี้ปรินิพพานในวันนี้ ถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์อย่างหนึ่ง วันเกิด วันตรัสรู้วันปรินิพพานเป็นวันเดียวกัน ไม่มีศาสนาใดไม่มีศาสดาองค์ใด เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระโคตมะ โคดม ซึ่งเป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย ท่านได้ประสูติ แล้วก็ออกบำเพ็ญทุกขกิริยา ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ บำเพ็ญทุกขกิริยาตลอดหกปี จึงได้ตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วนะพระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรมคำสั่งสอนตลอด สี่สิบห้า พรรษา ทำให้เกิดพุทธบริษัท ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นนะ พระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกก็ต้องมีพระพุทธเจ้ามาก่อน ตั้งแต่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อัญญาโกณฑัญญะวัปปะปัตยมหานามะอัสสชิ เรื่อยมาจนถึงวาระสุดท้าย การประกาศพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดพุทธบริษัท มากมายเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นโกฏนั่นแหละ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด คือชีวิตของเรานั้น มีน้อยไม่มาก ชีวิตทุกชีวิตนะมีค่า มีค่าสำหรับเราที่รู้จักชีวิตของตนเอง เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นำประพฤติปฏิบัติ อย่าประกันประมาท ชีวิตไม่มากนักไม่ถึงร้อยปี เราเกิดมา พบ พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเราที่เกิดมามีสติมีปัญญา ถือว่า สรีระสังขารของเรานั้น ครบทุกอย่างทั้งสติและปัญญา สามารถที่จะรับรู้ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดง ให้ละ ความชั่ว ประพฤติความดี ทำจิตใจของตนให้ผ่องใส ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ให้สะอาดให้หมดจด จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย วันนี้ เราที่มาบำเพ็ญกุศลช่วงเช้าได้บำเพ็ญทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า แต่วันนี้จะมีกิจกรรมต่างๆช่วงเย็นจะมีการทำวัด
เอาไว้ก่อน
สวดมนต์ เวียนเทียน
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
อันนี้ถือว่าเป็นกิจที่พุทธศาสนาทั่วโลกปฏิบัติ กันทุกอย่างไม่ว่าประเทศไทย ประเทศลาวประเทศเวียดนามประเทศพม่า แม้แต่ต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนา ก็ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนไทยขอให้ ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ประพฤติปฏิบัติจะประกันฝันประมาทในชีวิต เพราะชีวิตของเรานั้น ไม่มากนักเกิดมาแล้วต้องเจ็บต้องเจ็บต้องแก่ต้องตายทุกทุกคน ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ขอให้สร้างบำเพ็ญกุศลคุณงามความดีบารมี ด้วยการให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เป็นเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุตามพระพุทธศาสนา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงรักษา ประพฤติดีปฏิบัติชอบนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมทั้งหลาย บุญกุศลอันใดที่พวกท่านได้สั่งสมมาแล้ว จงเป็นพลังเป็นพลวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่ง ให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญความงอกงามความรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนาทุกท่านเทอญ มาก่อนเด้อ